ครับ
ป้าโดนลุมอ่ะป้าเห็นใจเร็ว เหมือนสวยมาก
ไม่ต้องดึงกระโปรงนะ
ไม่เอาทางนี้ ไม่ดึง มันยังยาวไม่พออีก
เมื่อกี้น่ะถ่ายหลังสุดเลย
โอ้
อะไร
หน้า
ไม่ดึงดิอันนี้อยู่หน้าแล้วอ่ะ
ป้า
คนยืนอยู่บังเต็มเลยตัวก็เล็กยืนหลังยืนหลังไม่พอดึงกระโปรง
ป้าดีป้าป้าคนแบบนี้อ่ะดี
โง่
พี่จีดีโคน
ร้อน
เจนโทรศัพท์เจน
ร้อนไหมร้อนไหม เนี่ยพัดอย่างนี้
ขอ
ขอคือ
ขอขาหน้า ขออุ้ย
ไม่ของจะดีมีแล้วไม่ใช่ เออของซีก็มีแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแล้วเอาเก็บไปแล้ว
เซลฟี่หน่อย
เดี๋ยวออกข้างหลังเนาะเพราะว่ารถ
ต่อไปต่อทำไมอ่ะ
โดนฟ้าโดนด่า โดนด่าแล้วออกมา
ป้าไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลย
ไม่ตกใจ
ขอ
ไม่ได้อัดไว้ ไม่สิดี ขอบคุณครับเลย ผมไม่ยอมครับ
ยอมแบบไม่ยอม
ผมไม่ยอมเลยครับ
มาแล้วนะ
นี่ไงขอ50
แม่
เดี๋ยว50จริงนะ
ไปละ ไป
เอาไปกลับบ้าน
รอโหลดเพลงก่อน ฮะ
โคแชร์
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 สมัครเมลเตรียมโหลดโฟแชร์แล้วเนี่ย
ก็คงจะเป็นเพลงสุดท้ายแหละ
รักที่นี่โหลดโคแชร์
เดี๋ยวส่งลิงก์โฟแชร์ให้ให้ก็มีคนลงแล้ว
ไม่เอาละ
เฮ้ยโคแชร์มาออกเมื่อไหร่อ่ะ ออกเมื่อไหร่อ่ะ
เหมือนเอาจริงนะ
จริง
จริงพูดจริงเหรอพูดจริงเหรอ
จังเลย
กลับบ้าน ไปละเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่มา สวัสดีครับเจอกันนะจุ๊บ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 
เจอ CD ไม่ได้เจอ
แล้วแต่เถอะ
พี่ซีดีจะไปเตะบอลเหรอ